แกไปเติมปากสีแดง แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงจะให้ฉันปล่อยมันไปเหรอฉันไม่ยอมหรอกนะ โชคดีนะ
CVM Film
1 2 3 4 5 6โหเหลืออีกตั้ง6ถัง
แกวันนี้สีแดงเป็นสีมงคลฉันต้องได้งานนี้แน่เลยอะ
ไม่จ้าสีน้ำเงินตั้งหากแกไปดูเว็บไหน
ว่านะเพราะฉะนั้นแกไปเติมปากสีแดง
พวกคุณเป็นอะไร
อะไรของแกเนี่ย หลับตาเดินอยู่หรอถึงไม่เห็นว่าพวกฉันเดินมา
เปล่าเลยครับ
ไม่ต้องพูด แกเดินมาชนฉันแกจะชดใช้ค่ากระเป๋ากับรองเท้าฉันยังไง
แต่พวกคุณก็ไม่ได้มองผมเหมือนกันนะครับมันก็เลยชน
นี่แกจะโทษว่าเป็นความผิดพวกฉันจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายใช่ไหม
เปล่านะครับผมจะบอกว่ามันเป็นความผิดของเราทั้งคู่มันคืออุบัติเหตุ
อ๋อ ฉันก็นึกตั้งนาน ที่แท้ก็ไอเด็กหลังห้องนี่เอง
อ๋อไอปีเตอร์เด็กกระจอกที่ชอบนั่งอยู่หลังห้องประจำน่ะเหรอ
ไอ้ เนื้อทอง
ฉันก็ไม่คิดหรอกนะ ว่าชีวิตแกจะไปได้ไกล แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันนะ ว่าจะตกต่ำได้ขนาดนี้
แล้วนี่พวกเธอมาสมัครงานที่นี่เหรอ
ใช่ แต่ฉันไม่ได้มาสมัครเป็นเด็กส่งน้ำกระจอกกระจอกแบบแกหรอกนะแต่พวกฉันมาสมัครในตำแหน่งเลขาของท่านประธาน
ตำแหน่งเลขาเหรอ
ใช่ กรุณาทำนิสัย แล้วก็มารยาทดีๆกับพวกฉันด้วยล่ะ เพราะถ้าไม่ถูกใจ ฉันอาจจะเขี่ยแกออกก็ได้นะ
แล้วพวกเธอมั่นใจได้ยังไงว่าที่นี่เขาจะรับพวกเธอ
ต้องถามมากกว่า ว่าทำไมเขาจะไม่รับพวกฉัน เพราะพวกฉันทั้งเก่ง ทั้งฉลาดแบบนี้
แต่ติดที่นิสัยนะสิ ที่นี่เขารับแต่คนนิสัยดีนะ แต่นิสัยของพวกเธอสองคนมันดันตรงกันข้ามเลย ถ้าฉันเป็นท่านประธานฉันก็ไม่รับพวกเธอเข้าทำงานหรอก
ปากมากคนอย่างแกไม่มีสิทธิ์พูดอะไรด้วยซ้ำ
พวกเธอก็เหมือนกันนั่นแหละยังไม่มีตำแหน่งอะไรในบริษัทเลยด้วยซ้ำแต่ก็มายืนกลางอยู่ตรงนี้ นี่อยากจะพูดอะไรก็พูดเถอะ แต่ฉันขอไม่ฟังนะเสียเวลาทำมาหากิน
เดี๋ยวคนแถวนี้ได้ยิน เราก็ไม่ได้งานหรอก
แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงจะให้ฉันปล่อยมันไปเหรอฉันไม่ยอมหรอกนะ โชคดีนะ
เตรียมตังค์ไว้เยอะๆด้วยล่ะ
คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ลุกขึ้นมาก่อนค่ะ โห ใครทำคะเนี่ย มีคนแกล้งคุณหรือเปล่าคะ
ช่างมันเลยครับ
ช่างมันไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าคุณต้องรับผิดชอบของที่มันเสียหายใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ฉันให้ รับไว้สิคะ
คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
ฉันมาสมัครตำแหน่งเลขาค่ะ
อ๋อ ครับ
รับไว้เถอะนะคะ
ผมรับเงินคุณไว้ไม่ได้หรอกครับ เพราะคุณไม่ได้เป็นคนทำ
นะคะ รับไว้เถอะถือว่าเป็นน้ำใจแล้วกัน คุณเก็บเอาไว้ชดใช้ค่าเสียหายนะคะ จะได้ไม่ต้องถูกนายจ้างหักเงิน ฉันขอตัวก่อนนะคะ
นี่ มาสมัครเป็นเลขาเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันตื่นเต้นมากเลยนะคะ ฉันถูกเรียกมาสัมภาษณ์เป็นครั้งแรกเลย
ไม่ต้องบอกก็รู้แหละ หน้าตาเธอดูเหมือนคนความรู้น้อยอยู่แล้ว
จริงๆไม่ต้องมาสัมภาษณ์ให้เสียเวลาก็ได้นะ ยังไงเขาก็ไม่รับเธอเข้าทำงานแน่
ทำไมพวกเธอถึงดูถูกความสามารถคนอื่นแบบนี้ มันไม่ดีเลยนะ
พวกฉันไม่ได้ดูถูก แต่พวกฉันดูออกต่างหากล่ะ
ๆอุ๊ย นี่ถือว่าพวกฉันใจดีนะที่บอกเธอเอาไว้จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง
ใช่ จะได้ไม่ต้องไปนั่งร้องไห้คนเดียว แหม นายนี่มันก็สู้ชีวิตดีจริงๆเลยนะปีเตอร์ พว ฉันทำถังน้ำหกเลอะเทอะซะขนาดนั้น ยังจะยกต่ออีก
เน่ไปเขียนใบลาออกซะนะจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะ
พวกคุณเป็นคนแกล้งเขาเหรอคะ
ใช่ทำไม
พวกคุณทำแบบนี้ รู้ไหมว่าเขาจะต้องโดนหักเงิน
รู้สิ ถ้าไม่รู้ พวกฉันจะทำเหรอ แล้วแกคอยดูเลยนะ ถ้ามันลงมาอีกเมื่อไหร่ พวกฉันจะแกล้งมันอีก เอาให้เข็ดจนมันไม่กล้ามาทำงานที่นี่อีกเลย
ผมขอแนะนำให้ผู้สมัครทุกท่านรู้จักนะครับ นี่คือคุณปีเตอร์ ประธานของบริษัทเราครับ แล้วที่พวกคุณทั้ง3คนเห็นท่านประธานเมื่อเช้า นั่นก็เป็นแผนของท่านประธานครับ ท่านประธานจะเครียดทำไมล่ะครับ ก็เลือกคนที่เก่งที่สุดไปเลยสิ
นี่คุณทาวิน ความเก่งเนี่ยมันฝึกกันได้ แต่นิสัยนี่สิ มันเปลี่ยนยาก ตำแหน่งเลขาเป็นตำแหน่งที่ใกล้ชิดผมมากเลยนะ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่จิตใจไม่ดี นิสัยไม่ดี ก็ทำงานกับผมยากนะสิ
แล้วท่านประธานจะเลือกยังไงล่ะครับ แค่วันเดียวเราไม่รู้หรอกว่านิสัยเขาเป็นยังไง
ผมว่าผมมีวิธีอยู่นะ แล้วผมก็คิดว่าวิธีของผมน่าจะเลือกคนที่ดีได้
แสดงว่าท่านประธานวางแผนไว้ตั้งแต่แรกเหรอคะ
ใช่ครับ ผมต้องการคนที่ดีที่สุดมาอยู่ข้างผม แล้วผมก็เลือกได้แล้วด้วย ยินดีด้วยนะครับ คุณวา คุณผ่านการสัมภาษณ์งานอาทิตย์หน้าเริ่มงานได้เลยนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
นี่พวกฉันขอโทษนะปีเตอร์พวกฉันไม่ได้ตั้งใจจริง
ใช่ อะไรก็ไม่รู้เข้าสิงพวกฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่มีตัวอะไรเข้าสิงทั้งนั้นเลยมันอยู่ที่จิตใจของพวกเธอต่างหาก คนที่นิสัยเสีย และไม่เห็นใจผู้อื่น ก็ต้องได้รับบทเรียน จำเอาไว้เลยนะ อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก เพราะความเก่งของพวกเธอ มันช่วยอะไรไม่ได้หรอก คุณทาวิน เชิญคุณสองคนนี้กลับไปได้เลยนะ และก็อย่าให้พวกเขากลับเข้ามาในบริษัทของผมอีก
ครับท่านประธาน เชิญเลยครับ คุณไอซ์คุณเนื้อทอง
แต่ว่า
เชิญครับ
เอ้ารอได้สิเนื้อทอง
ไม่ ฉันไม่รอแล้วเสียเวลาจริงๆเลย
ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ยินดีมากเลยที่ได้ร่วมงานกัน
ค่ะ ยินดีเช่นกันค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ